สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุภสุคนทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะ แก้วมาอีกแล้วค่ะ แก้วมาอีกแล้วนะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะ จะไปเกี้ยวสาวลาวนะคะ ทุกคนสาวลาวนะคะ <laughs> สาวสาวลาวก็ไปนะคะ แล้วก็สี่สาวน้องหน่อยก็ไปเหมือนกันนะคะสำหรับสาวลาวแล้วก็สี่สาวน้องหน่อยนะคะ สาวลาว สาวลาววันนี้นะคะ สาวลาววันนี้นะคะ อ่า ไปเกี้ยวสาวลาวริมฝั่งโขงนะทุกคน เกี้ยวสาวลาวอะไรดีเอ่ย อ่า วันพุธนะคะ วันพุธก็ไปจีบติดอยู่นะ จีบสำเร็จอยู่นะสำหรับสาวลาวนะคะ วันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์ วันศุกร์วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ไปจีบสาวลาวด้วย นี่นะคะ สาวลาวนะคะ สาวลาวนะคะ สำหรับสาวลาวนะ ใครอยากไปจีบสาวลาวนะคะ สำหรับสาวลาวนะคะ สาวลาวริมฝั่งโขงนะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ มักบอสาวลาว ถ้าวันนี้รักสาวลาวก็รักที่สุดนะคะ รักที่สุดก็คือ รักน้อยลงมาหน่อย อ่ะ รักรักน้อยลงมาหน่อยนะ รักน้อยลงมาหน่อยนะ รักน้อยลงมาหน่อยนะคะ รักน้อยลงมาหน่อยก็จะเป็นอันนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับรักน้อยลงมาหน่อยนะคะ แต่ถ้ารักมากๆนะ รักมากๆนะ รักที่สุดนะคะสำหรับสาวลาวนะคะ เออ ชอบไง สาวลาวน่ารักเด้อสิบอกให้สำหรับผู้สาวลาวเนาะ สิเว้าอันภาษาบ้านเฮากะย้านเพิ่นบ่บ่ฮู้เรื่องเนาะ เออ ไทยปนลาวได้อยู่เด้อ ไทยปนลาวนะ ไทยปนลาวนะคะ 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 ไทยปนลาวนะสำหรับสาวลาวนะคะ